คราวนี้เรามาดูในเรื่องของคณะกรรมการตามพรบนี้นะครับ ก็คือคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม ตัวย่อว่าก.ม.จ.นะครับกมจ.นะฮะตามมาตรา 8 นะครับสำหรับตำแหน่งประธานกรรมการนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับ รองประธานกรรมการนะครับ เป็นผู้แทนคณะกรรมการจากข้าราชการพลเรือนนะครับ ส่วนกรรมการโดยตำแหน่งก็ประกอบไปด้วย ผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ผู้แทนคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น และก็ผู้แทนสภากลาโหมนะฮะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินายกรัฐมนตรีนะครับ จะแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกิน 5 คนนะครับ ส่วนคณะกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ ก็คือเลขาธิการกพ.นะฮะ